สวัสดีค่ะ การยื่นแบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ภอ พอ สามสิบ นะคะ มีด้วยกัน สอง กรณี ก็คือกรณีที่หนึ่งนะคะ คือมีสำนักงานใหญ่ที่เดียว แล้วก็ยื่นเฉพาะสำนักงานใหญ่ หรือแยกยื่นเป็นรายสถานประกอบการนะคะ กรณีนี้สามารถที่จะเข้าไปเว็บกรมสรรพากร แล้วก็ยื่นแบบทางออนไลน์ได้เลยนะคะ กรณีที่สองค่ะ ก็คือว่ามีสำนักงานใหญ่ มีสาขานะคะ แล้วก็มีการขออนุมัติยื่นรวมระหว่างสาขากับเข้ากับสำนักงานใหญ่ เราจะเรียกว่าเป็นการยื่นรวมนะคะ กรณีนี้จะต้องมีการติดตั้งโปรแกรมที่ใช้สำหรับบันทึกข้อมูลใบแนบนะคะ ลงในเครื่องก่อน บันทึกแล้วก็จัดเก็บเป็น text file นะคะ จึงจะสามารถอัปโหลดไฟล์แล้วยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตทางเว็บกรมสรรพากรได้นะคะ ขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ นุชได้จัดทำเป็นวิดีโอ เป็นคลิปสั้นๆให้ทุกคลิปแล้วนะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่องมาดามนุชค่ะ หรือมีปัญหาอยากสอบถามอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Facebook ด้านล่างที่นุชทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ